วัดศรีสว่างอารมณ์ บ้านจุ่ม ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี โดยพระอธิการศิวกร ปภัสโร เจ้าอาวาส ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมนมัสการขอพร พญานาคองค์ดำ แสนสิริจันทรานาคราช และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างแม่ย่าศรีมณีจันทราเทวี องค์ขาว คู่บารมี ปู่องค์ดำ และขอเชิญเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด ราคา หกแสน บาท เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดศรีสว่างอารมณ์ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมอีสาน และให้จะลงไว้ในพระพุทธศาสนาสืบไป จึงขอบอกบุญขอเชิญชวน สาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพสร้างแม่ย่าศรีมณีศรีจันทราเทวี ร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละหกร้อยบาท หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังบุญของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพติดต่อร่วมบุญได้ที่พระอธิการศิวกร ปภัสโร เจ้าอาวาสวัดศรีสว่างอารมณ์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก แปด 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 เก้า สอง ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกสเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด เก้า หก สาม เจ็ด หก ศูนย์ ชื่อบัญชีวัดศรีสว่างอารมณ์ หรือสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code วัดศรีสว่างอารมณ์ เกิดมาทั้งชาติมีโอกาสสร้างบุญบารมีกับวัดศรีสว่างอารมณ์ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่
นาคาองลำ แก้วมิ่งแพงพิษสมัย ข้าขอน้อมดวงใจผู้แพงสีสุดขนา